มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่แฟนๆจับตามองความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ สำหรับคู่ของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเอวาแล้วก็เนทมายเมทเนท เหตุจากหลังๆมานี้นะคะ ไม่ค่อยมีภาพแล้วก็คลิปของทั้งคู่ขณะอยู่ด้วยกันออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันเลยค่ะ กระทั่งล่าสุดนะคะ เนทเองได้เคลื่อนไหวผ่านโพสต์ ระบุว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้ว ช่วงนี้เห็นว่ามีข่าวออกมาหลายอย่าง และอยากจะขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงให้แฟนคลับ เน็ตแล้วก็เอวาทุกคนได้ทราบว่าผมตัดสินใจ ยุติความสัมพันธ์กับน้องเอวา ซึ่งนี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย เอวาเป็นคนที่ดีและผมก็ยังคงห่วงใยน้องเสมอ ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าเราทั้งคู่จบความสัมพันธ์เพราะอะไร ขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน และขอให้แฟนๆเราทั้งคู่ยังคง support พวกเราทั้งคู่ต่อไป ผมและเอวาเราจากกันด้วยดีและยังคงให้กำลังใจกันและกันในเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ ขณะที่ฝั่งของเอวาเข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณสำหรับความรักความหวังดีทุกอย่าง ที่ทำเพื่อหนูเสมอมา พี่เน็ตเป็นผู้ชายที่ดีมากๆ พี่เน็ตจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของหนูเสมอ รักเสมอค่ะ และขอบคุณทุกคนที่รักพวกเรา ชาวเนวาทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษด้วยที่อาจทำให้ผิดหวัง และขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้พวกเราด้วยนะคะ หนูก็จะมีแต่ความหวังดีและก็รอดูความสำเร็จของพี่เสมอ ขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับทุกอย่างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ